เคยสงสัยไหมว่า เด็กอาจจำเรื่องราวได้ตั้งแต่ยังอยู่ในครรภ์แม่ ฟังดูไม่น่าเชื่อใช่ไหม แต่มีหลักฐานบ่งชี้ถึงความเป็นไปได้นี้ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่า เด็กทารกสามารถจำเสียงเพลงหรือเสียงพูดที่ได้ยินเมื่ออยู่ในครรภ์ตอน ยี่สิบห้า สัปดาห์ได้ นักวิทยาศาสตร์ใช้การวิจัยผ่านการฟังเสียงเพลงให้ทารกที่เกิดแล้วฟัง พบว่าทารกมีปฏิกิริยาตอบสนอง เช่น การเต้นของหัวใจที่เปลี่ยนแปลงไป สถาบันนักวิจัยแห่งเนเธอร์แลนด์เผยว่า เด็กที่เคยได้ยินแม่พูดภาษาต่างประเทศตั้งแต่อยู่ในครรภ์จะแสดงความสนใจและสามารถเรียนรู้ภาษานั้นได้เร็วกว่าปกติ เรื่องนี้บอกว่าทารกมีความสามารถในการเรียนรู้ตั้งแต่ยังไม่ออกมาเห็นโลก โดยธรรมชาติของเด็กทารกนั้นน่าทึ่งจริงๆ และยิ่งเข้าใจยิ่งช่วยให้เราเตรียมการดูแลลูกให้ดียิ่งขึ้น หากสนใจความรู้แบบนี้กดติดตามพ่อแม่ลูกช่องนี้ไว้ได้เลย มีอัปเดตคลิปทุกวัน